สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ที่หลายๆคนได้ใช้เวลาว่างเป็นการส่วนตัว แต่ในเช้าวันนี้เช้าวันใหม่ ผมอยากจะให้ทุกท่านได้ลองหลับตาดู และฟังเสียงสิ่งที่อยู่รอบข้างเรา ไม่ใช่เสียงโทรทัศน์ โทรศัพท์มือถือ หรือว่าเสียงของบุคคลในครอบครัวนะครับ แต่เป็นเสียงของสิ่งแวดล้อม สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวเรา สรรพสิ่ง สรรพสัตว์ ที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้แก่เราทั้งหลาย หัวข้อภาวนาห้องชั้นบนวันนี้ก็คือ ซิมโฟนีในธรรมชาติ มาจากปฐมกาลบทที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งถึงยี่สิบห้า ปฐมกาลบทที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งถึงยี่สิบห้า แน่ทีเดียวครับ เรื่องราวทั้งหมดตลอด ยี่สิบห้า ข้อ เป็นเรื่องราวแห่งการทรงสร้างที่พระเจ้าได้ทรงสร้างโลกตลอด หก วัน และวันที่เจ็ด พระองค์ทรงหยุดพักให้เป็นวันบริสุทธิ์ แต่ผมจะขออ่านตั้งแต่ข้อหนึ่งจนถึงข้อสี่นะครับ บอกว่า ในปฐมกาล พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน แผ่นดินก็ว่างเปล่า ความมืดอยู่เหนือน้ำ และพระวิญญาณของพระเจ้าปกอยู่เหนือน้ำนั้น พระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่าง ความสว่างก็เกิดขึ้น พระเจ้าทรงเห็นว่าความสว่างนั้นดี และทรงแยกความสว่างออกจากความมืด พระวจนะในตอนนี้ได้ย้ำเตือนเราในประการแรกคือ พระเจ้าองค์ตรีเอกานุภาพนั้นทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียวที่ทรงอยู่ร่วมกันตั้งแต่แรกสร้างโลก จะเห็นได้ว่าในการเริ่มต้นนั้น พระคัมภีร์บันทึกเอาไว้ว่า แผ่นดินก็ว่างเปล่า ความมืดอยู่เหนือน้ำ และพระวิญญาณของพระเจ้าปกอยู่เหนือน้ำนั้น แน่ทีเดียวครับที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็อยู่ที่นั่นด้วย และผมก็เชื่อว่าพระบุตรองค์พระเยซูคริสต์ก็ทรงอยู่ร่วมกับพระเจ้าพระบิดาในการทรงสร้างด้วยเช่นเดียวกัน อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตครับ คือสิ่งแรกที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นให้เกิดในสากลจักรวาลและโลกของเรา พระคัมภีร์บันทึกว่า พระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่าง ความสว่างก็เกิดขึ้น ความสว่างเป็นสิ่งแรก เป็นสิ่งดี เป็นสิ่งงดงาม ที่พระเจ้าทรงสถาปนาไว้ และแน่ทีเดียวครับ พระองค์ทรงมีพระประสงค์ให้เราดำเนินอยู่ในความสว่าง เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าได้บันทึกเอาไว้อย่างชัดเจนว่า พระเจ้าทรงแยกความสว่างออกจากความมืด เรื่องราวที่อยู่ในบทภาวนานะครับ เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอบอกว่าเธอชอบพาสุนัขไปเดินเล่นบริเวณสระขนาดย่อม เวลาที่เธอเดินไปกับสุนัขนั้น เธอมักจะเดินแล้วก็ฟังเพลงจากมือถือไปพร้อมๆกัน แต่ในเช้าวันหนึ่งก็เกิดการขัดข้องอุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่มือถือของเธอหมดระหว่างฟังเพลงแรกจบไปได้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้น เธอรู้สึกหงุดหงิด แต่ณเวลานั้นในความเงียบที่ไม่มีเสียงดนตรีจากมือถือ เธอกลับได้ยินเสียงใบนุ่นร่วงดังกรอบแกรบ เริ่มได้ยินเสียงน้ำพุ เสียงนกร้องจอแจ เสียงเป็ด และมีเสียงระฆังแว่วออกมา ทันทีทันใดนั้น เธอก็รู้สึกว่าในชีวิตของเธอที่ผ่านมา มีหลายสิ่งหลายอย่างที่รบกวน และมีกิจกรรมที่มากมายที่ดึงดูดความสนใจของเธอออกจากความงดงามเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นเสียงสมาร์ทโฟน จอคอมพิวเตอร์ หรือความรีบเร่งในชีวิตประจำวันที่ต้องทำงาน สิ่งเหล่านี้ที่ขัดขวางไม่ให้เธอสัมผัสกับความงามในธรรมชาตินั้น เป็นเสียงที่ไม่อาจไพเราะเท่ากับเสียงดนตรี ศิลปะ และธรรมชาติที่พระเจ้าได้ทรงรังสรรค์ไว้ให้กับมวลมนุษยชาติ ผู้หญิงคนนี้บอกว่าในตอนท้ายเธอยังชอบเดินเล่นและฟังเพลงจากมือถือ แต่ในเวลาเดียวกัน เธอก็พยายามที่จะฟังเสียงธรรมชาติของพระเจ้า เพราะเสียงเหล่านั้นเป็นเสียงที่งดงาม ในตอนท้ายเธอได้บอกว่า พระเจ้าทรงแต่งเพลงซิมโฟนีที่ให้ความสงบสุขหมดจด เป็นเสียงเพลงไพเราะยิ่ง และที่สำคัญครับ ชีวิตของเราทุกคนก็เหมือนบทเพลงที่พระเจ้าได้ทรงประพันธ์ไว้ เป็นบทเพลงแห่งความสว่าง บทเพลงแห่งความรัก สิ่งที่สำคัญก็คือ เราจงถ่อมใจ รับฟังวาทยากร หรือผู้ประพันธ์เพลงของเรา นั่นคือพระเจ้า สิ่งนี้จะทำให้บทเพลงของเราจบอย่างงดงาม ในเช้าวันนี้เราจะอธิษฐานเพื่อโมทนาพระคุณสำหรับความงามของธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเราด้วยกันครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้า พระเจ้าผู้ทรงเริ่มต้นการดี ไว้บนโลกใบนี้ และในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบพระคุณพระองค์สำหรับความงามของธรรมชาติ และโปรดให้ชีวิตของข้าพระองค์มีส่วนที่จะดูแลสิ่งเหล่านี้ด้วยใจรัก เหมือนที่พระองค์ได้ทรงมอบหมายให้ข้าพระองค์ทั้งหลายครอบครองสรรพสิ่งและสรรพสัตว์ด้วยความรักเมตตา ดังที่พระองค์ทรงกระทำให้เห็น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน นอกจากเราจะฟังเสียงจากสรรพสิ่งและสรรพสัตว์ที่พระเจ้าทรงสร้างแล้ว อย่าลืมฟังเสียงของพระเจ้าผ่านพระวจนะของพระองค์ โดยคู่มือหนังสือห้องชั้นบน ทีมงานของเราต้องขอขอบพระคุณ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย ที่ได้อนุญาตและสนับสนุนรายการของเราให้ได้ใช้คู่มือภาวนานี้ในการนำพี่น้องในทุกๆเช้าครับ และเช่นเคย ตลอด สามถึงสี่ เดือนนี้ ก่อนจะถึงวันพระคริสต์สมภพ ทางทีมงานรายการของเราขอเชิญชวนมวลสมาชิกคริสตจักรธรรมประทีป สมาชิกสัมพันธ์ และผู้ที่สนใจมีจิตศรัทธา ได้ร่วมกันถวาย เพื่อซื้อชุดเนทิวิตี้ หรือชุดพระทรงบังเกิด สิ่งนี้ก็เป็นศิลปะที่งดงาม ที่เราจะนำมาสะท้อนและสื่อหัวใจของพระกิตติคุณ นั่นคือการบังเกิดขององค์พระเยซูคริสต์ให้กับคนในคริสตจักรและชุมชน เราจะมีบัญชีของคริสตจักรขึ้น หลังจากนี้ หากท่านทำการโอนเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถส่งหลักฐานการโอนมายัง Facebook ของผม หรือโทรติดต่อผมได้ครับ เพื่อสิ่งนี้จะได้เป็นการ confirm และเพื่อท่านจะได้รับใบอนุโมทนาบัตร เป็นหลักฐานในการมอบถวาย เพราะว่าพระเจ้าทรงรักผู้นั้นที่ให้ด้วยใจยินดี สวัสดีครับ